ทำแต่สิ่งเดิมๆก็จะได้อะไรที่เหมือนเดิม เรื่องราวของทหารนักฆ่าปลดเกษียณที่ถูกทิ้งไว้ในดาวขยะเพราะทุกคนเข้าใจผิดคิดว่าเขาตายไปแล้วพ่อหนุ่มเหลือน้อยคนนี้เลยต้องหาทางเอาตัวรอดจากดาวประหลาดแต่มันก็ต้องซวยยิ่งกว่าเก่าเพราะจู่ๆทหารนักฆ่ารุ่นใหม่ก็ดันจะมาลองวิชากันที่ดาวดวงนี้ทำให้ทหารนักฆ่ารุ่นเก่าแก่ต้องมาซวยเพิ่มเราต้องมาดวลกับทหารนักฆ่ารุ่นใหม่เนื่องจากคำสั่งจากเบื้องบนสั่งให้ทหารนักฆ่ารุ่นใหม่พวกนี้ฆ่าทุกสิ่งที่มีชีวิตก็ดีเดี๋ยวกูจะสอนวิชาให้และเรื่องราวการต่อสู้ของทหารนักฆ่ารุ่นใหม่กับรุ่นเก่าเก่าเกมจะเป็นจังใดเรามารับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยนะจ๊ะคนดีทุเรศทุรังฟิล์มภูมิใจเสนอโซเยอร์ขบวนรบโค่นจักรวาล
ให้เสียงภาษาไทยการสปอยโดย Gaming Follow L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 
วันนี้ผมมีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำบริการ YouTube Premium ของแท้ ราคาเพียง 55 บาทต่อเดือน ดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุด ดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจ ใช้ได้หลายอุปกรณ์ พร้อมใช้งานแอป YouTube Music แถมยังฟังเพลงฟรีๆในขณะล็อกหน้าจอได้ด้วย สมัครง่ายใช้เพียงแค่อีเมล มีแอดมินคอยดูแลทุกขั้นตอน ไม่มีสัญญาผูกมัด ยกเลิกได้ทุกเวลา เพียงแค่บอกว่ามาจากช่อง Gaming Follow รับวันใช้ฟรีเพิ่มทันที 5 วัน หากสนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง สแกน QR Code หรือแอดไลน์ @tube360
คำเตือนคลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนังและข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนังถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดียหรือตำราบทเรียนใดๆก็ขออภัยด้วยเพราะผมมาสปอยหนังไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟัง
เรื่องราวเริ่มขึ้นที่ศูนย์วิจัยกองทัพที่ตอนนี้กำลังคัดเด็กทารกแรกเกิดเพื่อจะทำให้เด็กทารกดวงสวยพวกนี้เป็นไปในแบบที่พวกเขาต้องการและพอเลี้ยงต้อยมาจนถึงอายุ5 ขวบเด็กพวกนี้ก็ต้องเริ่มฝึกจิตใจโดยการต้องมานั่งดูหมากับหมูกัดกันเพื่อให้รู้สึกชินชากับการฆ่าทั้งที่ไอเด็กพวกนี้ก็ไม่ได้อยากจะดูหมากัดหมูเลยสักนิดมันน่าดูตรงไหนจากนั้นเด็กทุกคนก็ได้รับการฝึกอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นทางร่างกายหรือจิตใจพวกเขาทุกคนจะต้องมีความแข็งแกร่งเกินมนุษย์มนาและสำหรับคนที่อ่อนแอก็จะต้องกลับไปเกิดใหม่ทันทีเพราะที่นี่มันเถื่อนถ้าไม่แน่จริงก็อยู่ไม่ได้อ้าวกูต้องมาตายเพราะวิ่งไม่ทันเพื่อนเนี่ยนะซึ่งการฝึกมันก็เป็นไปอย่างต่อเนื่องจนเด็กน้อยทุกคนในวันนั้นกลายมาเป็นผู้ใหญ่ตัวบักควายในวันนี้และด้วยการที่ฝึกมาทั้งชีวิตก็ทำให้พวกเขาทุกคนกลายเป็นคนที่ไร้ความรู้สึกและทำทุกอย่างตามคำสั่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเลวไอ้พวกนี้ก็พร้อมจะทำตามคำสั่งทุกอย่างอย่างกับว่าพวกเขาเป็นเพียงแค่เครื่องจักรที่ไม่ได้มีชีวิตจิตใจกูกลายเป็นคนตายด้านไปแล้วซึ่งมันก็ทำให้ภารกิจต่างๆสำเร็จลุล่วงแบบไม่ต้องสงสัยเพราะทหารนักฆ่าพวกนี้มันโหดเกินไปและคนที่มีผลงานโดดเด่นที่สุดในบรรดาของทหารนักฆ่าพวกนี้เขามีชื่อว่าถอดเขาเป็นทหารนักฆ่าโนหนึ่งที่ปฏิบัติภารกิจมาแล้วนับไม่ถ้วนไม่ว่าจะเป็นสงครามไหนๆบักทอก็สามารถนำชัยชนะกลับมาได้กูนี่แหละตัวแบกของทีมแต่ถึงบักทอและพวกจะเก่งแค่ไหนมันก็ไม่ได้เป็นอมตะเพราะตอนนี้พวกเขาทุกคนก็มีอายุเกินกว่าจะโลดโผนเหมือนเดิมแล้วแถมตอนนี้ผู้บังคับบัญชาคนใหม่ที่ชื่อพันเอกเมคัมเรียกสั้นๆว่าบักเมก็ได้พาทหารนักฆ่าชุดใหม่มาโชว์เพราะคิดว่าทหารนักฆ่าชุดเก่ามันน่าจะไร้ประสิทธิภาพจากความแก่ชราถึงจะแก่แต่เก่านะแถมบักเมก็ยังบอกอีกว่าทหารนักฆ่าชุดใหม่พวกนี้แข็งแกร่งกว่ารุ่นเก่าเพราะว่าหลักสูตรที่ใช้ในการฝึกมันเข้มข้นกว่าและทันสมัยกว่ารุ่นเก่าตั้งหลายเท่าพวกมึงมันตกกระป๋องไปแล้วแต่ผู้กองกลับไม่คิดแบบนั้นเพราะทหารรุ่นเก่าพวกนี้ปฏิบัติภารกิจมันแล้วนับไม่ถ้วนจะมากากกว่ารุ่นใหม่ได้ยังไงกูไม่เชื่อ บักเทที่รู้แบบนั้นก็หงุดหงิดและบอกว่าถ้ามึงอยากจะวัดกับรุ่นใหม่ก็ให้เอาไอ้แก่พวกนี้มาดวลกันได้เลยนั่นแหละครับการดวลระหว่างทหารใหม่กับทหารแก่ก็ได้เริ่มขึ้นซึ่งมันก็แน่นอนอยู่แล้วว่าทหารใหม่ใส่ปิงพวกนี้ก็สามารถเอาชนะทหารแก่ได้อย่างง่ายดายเพราะความสดใหม่และความฟิตมันต่างกันราวฟ้ากับเหวดูสังขารพวกกูด้วยแต่ผู้กองก็ยังไม่ยอมและสั่งให้ตาลุงทอสที่กำลังเหน็ดเหนื่อยไต่โซ่โชว์ให้กับบักเมดูซึ่งตาลุงทอสที่มีสภาพอ่อนแรงก็ค่อยๆกระดึบกระดึบขึ้นไปบนโซ่เพราะยังเหนื่อยจากการวิ่งไม่หายบักเมที่เห็นแบบนั้นก็สั่งให้ทหารใหม่ที่ชื่อเคนไต่โซ่โชว์ให้ทหารแก่พวกนี้ดูดีว่าการไต่โซ่ที่แท้จริงมันเป็นยังไงซึ่งบักเคนที่สดและแข็งแรงกว่าก็ไต่ขึ้นแซงลุงทอสได้อย่างง่ายดายทั้งที่ต่อให้ลุงไต่ก่อนตั้งนานกูขึ้นมาได้ก็บุญแล้วแต่ก็เหมือนเดิมนะครับบักผู้กองก็ยังไม่ยอมและบอกให้บักเคนกับลุงทอสตีกันเพื่อจะได้ตัดสินให้รู้ดำรู้แดงไปเลยบักเมที่กำลังได้ใจก็บอกว่าได้เลยแต่มันก็คิดว่ายังไงยังไงลุงทอสก็ไม่น่าจะสู้กับบักเคนไหวมันก็เลยขอให้ทหารแก่อีก2นายขึ้นไปช่วยบักทอสสู้เพื่อจะได้สูสีกับบักเคนเพราะบักเคนมันโหดเกินไปแม่งโคตรจะขิงทหารแก่อีก2นายก็เลยไต่โซ่ขึ้นไปสู้แต่ก็เหมือนอย่างที่คิดเอาไว้บักเคนก็สามารถจัดการทหารแก่ทั้งสองนายจนร่วงลงไปตายพร้อมกันทั้งสองคนแต่ตาลุงทอสที่ยังไม่ตายก็พยายามเข้ามานัวเนียกับบักเคนแบบตัวตัวซึ่งมันก็ทำให้บักเคนได้รับบาดแผลที่ลูกตาข้างขวาจนทำให้ตามันบอดไปหนึ่งข้างแต่มันก็ยังไม่ยอมและตีศอกใส่ลุงทอสแบบรัวๆจนทำให้ลุงทอสหมดแรงและร่วงลงไปใส่เพื่อนที่นอนตายอยู่ด้านล่างจนทำให้ลุงสลบไปทันทีดีนะมีร่างเพื่อมารองรับแต่มันก็ทำให้บักเมโมโหอย่างแรงเพราะมันเห็นว่าบักเคนได้รับบาดเจ็บที่ตามันก็เลยด่าเป็นชุดเป็นชุดเพราะบักเคนมันคือหัวหน้าหมวดที่เป็นความหวังของทีมทหารใหม่แต่ตอนนี้มันกลายเป็นทหารตาเดียวไปแล้วมาโชว์ตัวแค่แป๊บเดียวพิการซะงั้นบักเมมันก็เลยสั่งให้เอาศพทหารแก่ทั้ง3นายไปทิ้งลงถังขยะเพราะคิดว่าตายหมดทุกคนทั้งที่ความจริงลุงทอสยังไม่ตายแม่งทำเพื่อประเทศชาติมาทั้งชีวิตมึงสั่งให้เอาศพไปทิ้งถังขยะเนี่ยนะแต่มันก็ไม่ใช่ถังขยะธรรมดาเพราะหลังจากที่ลุงกลายเป็นขยะเขาก็ถูกเอามาทิ้งที่ดาวขยะที่มนุษย์มักจะเอาขยะจากโลกของตัวเองมาทิ้งเพราะมันคือวิธีการจัดการกับขยะที่ง่ายที่สุดเอามาทิ้งดาวอื่นแม่งเลยซึ่งลุงทอสที่เพิ่งจะได้สติก็มึนงงสับสนกับการถูกทิ้งเป็นอย่างมากแต่เขาก็สังเกตเห็นว่าดาวดวงนี้เหมือนจะมีมนุษย์อาศัยอยู่เหมือนกันลุงทอสก็เลยจะเดินตามไปดูว่าไอ้คนพวกนี้น่ะมันคือใครแต่ก็ยังเดินไปได้ไม่กี่ก้าวจู่ๆโคตรพ่อโคตรแม่ลมก็มุ่งตรงมาหาลุงอย่างรวดเร็วแต่ลุงที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจและรีบหาที่ยึดเกาะจนกระทั่งลมประหลาดมันได้หายไปแม่งเกือบจะโดนลมพัดตายซะแล้วจากนั้นตาลุงทอสก็เดินตามสายไฟประหลาดที่เหมือนจะเป็นเส้นทางไปยังที่อยู่อาศัยและพอมาถึงตาลุงก็ซุ่มดูอยู่พักหนึ่งจนได้เห็นว่ามีคนอาศัยอยู่จริงๆแต่ในขณะที่กำลังซุ่มจู่ๆลมพายุปริศนาก็พัดตาลุงร่วงลงมาจากที่ซุ่มทำให้ตาลุงกระแทกพื้นอย่างแรงจนสลบสลายไปซะอย่างนั้นผู้คนที่เห็นแบบนั้นก็เลยรวมตัวกันเพื่อจะปรึกษากันว่าตาลุงคนนี้มันคือใครและมันมาที่นี่เพื่ออะไรกันแน่นานๆทีจะเจอคนแปลกหน้าซึ่งการประชุมก็สรุปว่าจะต้องรักษาตาลุงแปลกหน้าคนนี้ก่อนแล้วค่อยถามว่าตาลุงคนนี้เป็นใครมาจากไหนเราเห็นว่าตาลุงบาดเจ็บพวกเขาก็เลยมอบหน้าที่ให้กับแม่สาวคนนี้เธอมีชื่อว่าแซนดราเรียกสั้นๆว่าน้องแซนส่วนคนนี้คือผัวของน้องแซนเขามีชื่อว่าเมสแม่งโคตรน่าเสียดายมีผัวซะและน้องแซนซึ่งน้องแซนกับผัวก็เป็นคนใจดีและช่วยกันรักษาตาลุงหน้าแปลกถึงแม้ว่าจะไม่เคยรู้จักมักจีกันมาก่อนแต่พวกเขาก็พอจะดูออกว่าตาลุงคนนี้น่าจะเป็นทหารเพราะรอยสักที่อยู่บนตัวของตาลุงมันก็ไม่ต่างอะไรกับสินค้าที่บอกรายละเอียดเกี่ยวกับตาลุงทุกอย่างอันนี้ถ้าติดบาร์โค้ดนี่รู้ราคาเลยนะแล้วก็เพียงเวลาไม่นานตาลุงก็เริ่มจะดีขึ้นพวกเขาก็เลยพาตาลุงมาเข้าสังคมจะได้รู้จักมักจีกับคนอื่นๆๆและอยู่ด้วยกันแบบไม่ต้องเกรงแต่ตาลุงก็ไม่เกรงเลยสักนิดแถมยังแดกข้าวอย่างกับว่าตายอดตายอยากมาจากชาติปางก่อนเพราะปกติต้องรีบกินเนื่องจากถูกฝึกให้กินแบบนี้มาตั้งแต่เกิดแดกเพื่ออยู่ไม่ใช่อยู่เพื่อแดกและในขณะที่ทุกคนกำลังแตกตื่นกับการแดกข้าวของตาลุงจู่ๆไอ้นี่ก็ถามตาลุงว่าทำไมมึงถึงถูกทิ้งอย่างกับขยะแบบนี้ตาลุงที่แทบจะไม่เคยพูดอะไรก็บอกว่าที่เขาถูกทิ้งก็เพราะว่ามีทหารใหม่ที่ดีกว่าผมก็เลยถูกทิ้งแบบนี้ครับแม่งทำไมพูดเพราะจังวะและอีกสักพักน้องแซงก็เล่าให้ตาลุงฟังว่าทุกคนที่อยู่ที่นี่มีถิ่นฐานมาจากดวงจันทร์ทรินิตี้และที่ต้องมาอยู่ดาวดวงนี้ก็เพราะว่าพวกเขาทุกคนดวงซวยเนื่องจากยานที่โดยสารมาดันมาร่วงที่ดาวขยะแห่งนี้ก่อนที่จะมีการทิ้งขยะซะอีกซึ่งในระหว่างที่ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่พวกเขาพยายามจะส่งสัญญาณให้กับยานขนขยะทุกวี่ทุกวันแต่ก็ไม่มีการตอบรับเพราะไอยานพวกนั้นไม่มีคนขับพวกกูก็โดนทิ้งเหมือนกับมึงนั่นแหละแต่ตาลุงก็ไม่ค่อยสนใจที่น้องแซมพูดเพราะสนใจความสวยงามของน้องมากกว่าเนื่องจากทั้งชีวิตก็ยังไม่เคยได้ใกล้ชิดกับผู้หญิงเลยสักครั้งแต่ตอนนี้กูเริ่มอยากจะสแวกแก๊กแล้วแต่ถึงตาลุงจะชอบน้องแซมแค่ไหนมันก็ไม่สามารถสแวกแก๊กกับเธอได้เนื่องจากน้องแซมมีลูกมีผัวแล้วแต่มันก็ทำให้ตาลุงชาเย็นได้เห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านชาวเมืองที่ต้องกระเสือกกระสนทำนู่นนี่นั่นเพื่อจะได้มีชีวิตอยู่ต่อเหมือนกับมนุษย์ปกติทั่วไปมีแต่กูนี่แหละที่ไม่ปกติและอีกสักพักกลุ่มชายฉกรรจ์ก็พากันมาคุ้ยขยะเพื่อจะหาสิ่งของจากกองขยะเผื่อว่าจะมีอะไรที่พอจะใช้ได้บ้างซึ่งพวกเขาทุกคนก็ต้องกระดึบกระดึบไปตามสายไฟเพราะอากาศที่นี่มันแปรปรวนจนทำให้มีโคตรพ่อโคตรแม่ลมโผล่มาได้ตลอดเวลากูเคยโดนมาแล้วแล้วก็นั่นแหละครับจู่ๆลมกรรโชกก็โผล่มาแบบที่พวกเขาทุกคนก็ไม่ทันได้ตั้งตัวทำให้ไอคนนี้หลุดออกจากขบวนและทำท่าจะปลิวเข้าไปใส่ใบพัดตาลุงที่เห็นแบบนั้นก็ไม่ทนและดึงเชือกช่วยชีวิตคนดวงซวยจนทำให้มันรอดจากความตายได้แบบไม่น่าเชื่อซึ่งมันก็ทำให้ไอคนนี้สำนึกบุญคุณมันก็เลยเข้ามาขอบคุณตาลุงเพราะถ้ามึงไม่ช่วยกูตายแน่นอนและด้วยเหตุการณ์นี้ทุกคนก็เลยเหมือนจะชอบตาลุงและอนุญาตให้ตาลุงอยู่ร่วมกับสังคมได้แต่ตาลุงก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรเขาก็เลยมาช่วยน้องแซมทำนู่นนี่นั่นตามแต่ที่น้องแซมจะต้องการและในขณะที่กำลังหั่นผักจู่ๆมีดก็บาดที่มือตาลุงแต่ตาลุงก็ไม่สะทกสะท้านอย่างกับว่าเขาไม่มีความรู้สึกน้องแซมที่เห็นก็ตกใจและถามว่ามึงยังเป็นคนอยู่หรือเปล่ากูเกิดมาไม่เคยพบเคยเจอคนบ้าอะไรมีบาดยังยืนเฉยตาลุงก็เลยบอกว่าความจริงเขาก็มีความรู้สึกเหมือนกันแต่สิ่งที่รู้สึกอยู่ตลอดก็คือความกลัวเพราะทั้งชีวิตของตาลุงก็มีแต่การฝึกตาลุงก็เลยกลัวการถูกทำโทษก็คือกลัวตลอดเวลาว่าจะโดนทำโทษถึงแม้ว่าตอนนี้จะไม่ได้ฝึกแล้วก็ตามแม่งคนน่าสงสารและด้วยการที่ตาลุงไม่ได้มีผู้บังคับบัญชาคอยสั่งการมันก็ทำให้เขาเริ่มหลอนเนื่องจากต้องคิดอะไรด้วยตัวเองซึ่งตาลุงที่รู้ว่าตัวเองเครียดก็เลยระบายความเครียดด้วยการต่อยถังเหล็กแบบต่อยเอาต่อยเอาอย่างกับว่าแค้นในถังเหล็กลูกนี้มาตั้งแต่ชาติปางก่อนทุกคนที่เห็นแบบนั้นก็พากันตกตะลึงเพราะเกิดมาก็ยังไม่เคยเห็นใครที่ต่อยถังเหล็กแบบนี้มาก่อนแม่งโคตรจะเถื่อนแต่ถึงกระนั้นตาลุงก็ยังไม่หายหลอนเพราะจู่ๆไอ้นี่ที่ตาลุงเคยช่วยชีวิตก็ถูกตาลุงจับบีบคอเนื่องจากหลอนคิดว่ามันเป็นศัตรูทั้งที่มันจะเอาของมาให้กูไม่น่ามาเลยแต่พอตาลุงได้สติเขาก็รีบปล่อยมือทำให้ไอ้นี่รอดตายได้แบบฉิวเฉียดและอีกสักพักตาลุงก็กลับมาพักผ่อนแต่เขาก็สังเกตเห็นว่าตอนนี้มีงูตัวหนึ่งกำลังจะตรงมางับลูกชายของน้องแซมตาลุงก็เลยโยนรองเท้าบูทให้กับเจ้าหนูและสั่งให้เจ้าหนูจัดการงูตัวนี้ด้วยตนเองมึงจะได้เอาตัวรอดแต่ก็ยังไม่ทันได้ทำอะไร จู่ๆงูตัวนี้ก็พุ่งมาหาหนูน้อยแต่มันก็มาไม่ถึงและโดนตาลุงจับได้ซะก่อนแต่ก็เหมือนเดิมนะครับตาลุงก็ส่งซิกให้หนูน้อยจัดการงูตัวนี้ด้วยตนเองเพราะงูบนดาวดวงนี้มีโคตรจะเยอะจะคอยให้แต่คนอื่นมาช่วยมึงก็คงจะโดนกัดตายเองสักวันแต่ก็ยังไม่ทันได้ทุบจู่ๆบักเมและน้องแซงก็โผล่มาและฆ่างูตัวนี้ทันทีและก็นั่นแหละบักเมก็ด่าตาลุงเป็นชุดเป็นชุดว่าทำไมถึงสั่งให้ลูกของเขาทำแบบนั้นเพราะถ้าพลาดขึ้นมาลูกของกูอาจจะตายหาแบบไร้สาระซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็ทำให้เกิดการประชุมครั้งใหญ่เพราะตาลุงดันไปบีบคอไอ้คนนั้นแถมยังสั่งให้เด็กน้อยฆ่างูด้วยตัวเองพวกเขาก็เลยตัดสินว่าตาลุงจะต้องออกไปใช้ชีวิตแบบวาเวเนื่องจากตาลุงเป็นคนแปลกที่ไม่สามารถอยู่ร่วมกับสังคมของพวกเขาได้ใครมันจะไปอยากอยู่กับคนหลอนซึ่งมันก็ทำให้ตาลุงต้องออกไปใช้ชีวิตคนเดียวแบบวาเวทั้งที่ไม่ได้อยากจะออกไปเลยสักนิดทำให้ตาลุงเสียอกเสียใจจนร้องไห้ออกมาแบบไม่รู้ตัวแม่งคนน่าสงสารวันต่อมาบักเมกับน้องแซมก็ยังไม่ตื่นเพราะเมื่อคืนสแวกแกกันอย่างหนักหน่วงและในขณะที่กำลังหลับจู่ๆงูตัวนี้ก็โผล่มาบนที่นอนและทำท่าจะเข้ามาฉกไอ้สองตัวนี้แหละแม่งทำไมงูมันมาบ่อยจังวะแต่ในขณะที่เจ้างูตัวนี้กำลังจะงับบักเมจู่ๆเจ้าหนูก็ลากเจ้างูออกมาจากพ่อและใช้รองเท้าบูททุบงูแบบรัวๆทำให้ไอ้สองตัวนี้ตกใจเพราะไม่คิดว่าลูกจะโหดถึงขนาดนี้เมื่อวานตาลุงเป็นคนสอนกูบักเมที่รู้แบบนั้นก็บอกว่าที่มันขับไล่ตาลุงมันเป็นสิ่งที่ผิดอย่างร้ายแรงเพราะถ้าตาลุงไม่สอนลูกของมันแบบนั้นป่านนี้กูก็โดนงูขบตายไปแล้วบักเมก็เลยรีบออกตามหาตาลุงเพื่อจะงอให้ตาลุงกลับบ้านและก็เพียงเวลาไม่นานบักเมก็มาเจอกับตาลุงและพยายามงอให้ตาลุงกลับไปอยู่ด้วยกันเขาขอโทษนะตาเองแต่ก็ยังไม่ทันได้กลับไปจู่ๆยานลำนี้ก็โผล่มาและมาลงจอดบนดาวดวงนี้ซะอย่างนั้นตาลุงที่เห็นแบบนั้นก็รู้ทันทีว่ายานลำนี้มันเป็นของทหารนักฆ่าที่ปกติจะขนส่งทหารออกไปรบและก็จริงๆนะครับเพราะทหารนักฆ่ารุ่นใหม่ทั้งหมดก็ถูกสั่งให้มากวาดล้างสิ่งมีชีวิตที่ดาวดวงนี้เพราะบักเมมันอยากจะให้ทหารใหม่ได้ประสบการณ์จากการฆ่าอะไรก็ได้แล้วแต่ว่าจะเจออะไรเนื่องจากดาวดวงนี้ไม่มีใครสนใจอยู่แล้วนั่นแหละครับพอไอ้พวกนี้ลงมามันก็เปิดฉากยิงทุกสิ่งทุกอย่างที่เคลื่อนไหวได้ทำให้บักเมกับตาลุงลอยละลิ้วจากแรงระเบิดเพราะโดนไล่ยิงแบบไม่มีเหตุมีผลอะไรทั้งนั้นแม่งอะไรวะอยู่ดีๆก็โดนไล่ยิงและด้วยแรงระเบิดมันก็ทำให้บักเมอาการสาหัสและตายหาต่อหน้าต่อตาตาลุงอ้าวแบบนี้ก็เข้าทางเลยสิผัวน้องแซนตายในขณะเดียวกันที่เหล่าชาวบ้านชาวเมืองที่พากันแตกตื่นจากเสียงระเบิดตูมตามแต่ผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าเดี๋ยวเธอจะออกไปเจรจาเผื่อว่าไอ้คนพวกนี้มันจะมาดีและอาจจะพาพวกเราทุกคนกลับบ้านแต่พอเจ๊ผู้ใหญ่บ้านปรากฏตัวเธอก็โดนยิงจนกระจุยกระจายและตายหาแบบทุเรศทุรังซะอย่างนั้นแม่งตายแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวชาวบ้านที่พอจะมีอาวุธก็เลยต้องต่อสู้แบบงูงูปลาปลาแต่พวกเขาก็ไม่สามารถสู้ได้เพราะไอ้พวกนี้มันมีอาวุธที่เหนือกว่าแถมยังเป็นทหารมาตั้งแต่เกิดและในขณะที่ชาวบ้านกำลังแย่จู่ๆตาลุงก็โผล่มาและจัดการฆ่าทหารใหม่คนนี้ทันทีอย่างพวกมึงต้องเจอกับกูจากนั้นตาลุงเย็นชาก็เริ่มปฏิบัติการสั่งสอนทหารใหม่ด้วยการฆ่าพวกมันทีละตัวทีละตัวเท่านั้นยังไม่พอรอตาลุงก็หยิบวอของทหารใหม่ขึ้นมาพร้อมกับทำเสียงขู่คำรามใส่วอจนทำให้ทุกคนต้องมึนงงเพราะไม่เคยได้ยินเสียงขู่แบบนี้มาก่อนเสียงยังกับหมาขู่ผู้กองที่เห็นว่าทหารใหม่เริ่มตายก็แนะนำว่าเราควรจะถอนกำลังและโจมตีระยะไกลด้วยอาวุธหนักเพราะดูเหมือนว่าศัตรูจะแข็งแกร่งกว่าที่คิดแต่ถึงจะถอนกำลังไปก็เปล่าประโยชน์เพราะตาลุงก็ตามไล่ล่า และแอบหลอยฆ่าทหารใหม่พวกนี้อีกเหมือนเดิมทำให้ทหารใหม่อ่อนประสบการณ์พากันตายหายอย่างไร้ค่าเท่านั้นที่ใช้เวลาในการฝึกมาทั้งชีวิตจะเก่งแค่ไหนถ้าไม่มีประสบการณ์ก็จบซึ่งก็ใช้เวลาเพียงไม่นานทหารใหม่ทั้งหมดก็โดนกระทืบจนเรียบเหลือแค่เพียงบักเคนตาเดียวที่ยังไม่โดนตาลุงเข้ามากระทืบบักเคนก็เลยวอลไปที่รถอีกคันว่าให้ไปประจำตำแหน่งตามที่มันสั่งแต่รถคันนี้มันก็ไม่สนและพุ่งตรงมาชนกับรถของบักเคนเพราะตาลุงเป็นคนขับและถึงเวลาของมึงและไอ้ตาเดียวในขณะเดียวกันที่บักเมที่ตอนนี้กำลังวิตกกังวลกับเหตุการณ์ที่ทหารใหม่ทั้งหมดต้องมาตายทั้งที่ภารกิจนี้มันเป็นเพียงแค่การซ้อมมือเฉยๆแต่กลับกลายเป็นว่ามาตายหาทางกองร้อยทำไมทหารกูมันกากจังวะมันก็เลยสั่งให้ผู้กองส่งทหารเก่าลงไปวางระเบิดดวงดาวนี้มันจะได้ระเบิดหายไปนั่นก็เพื่อที่มันจะได้ปิดบังความผิดเพราะไม่อย่างนั้นจะถูกจับไปขึ้นศาลแน่ๆมึงเอาทหารทั้งกองร้อยมาตายแบบไร้สาระไม่ผิดก็ไม่รู้จะว่ายังไงแหละในขณะเดียวกันที่บักเคนที่ตอนนี้ก็ยังไม่ตายถึงแม้ว่าจะโดนตาลุงขับรถชนสักขนาดนั้นแต่มันก็ทำให้ตาลุงได้มีโอกาสแก้มือจากการที่เพื่อนของเขาต้องมาตายแถมยังทำให้เขาต้องมาอยู่บนดาวเสียงเครงที่มีแต่น้องงูยุบยับเต็มไปหมดนั่นแหละครับรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่ก็ซัดกันแบบนัวเนียโดยไม่ได้สนใจว่าใครจะรุ่นไหนกระทืบกันเพื่อช่วงชิงความเป็นหนึ่งแต่ถึงบักเคนจะฟิตปังแค่ไหนมันก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับความเก่าเกมของตาลุงเพราะตาลุงก็ใช้ใบพัดห่อฟันชับชับเข้าไปที่ท้องของบักเคนจากนั้นก็จับบักเคนหักคอจิ้มน้ำพริกจนทำให้มันคอหักและตายหาแบบทุเรศทุรังไปอีกคนตายไปซะจะได้ไปเกิดใหม่ในขณะเดียวกันที่ทหารเก่าที่ตอนนี้ก็วางระเบิดตามคำสั่งแต่ในขณะที่กำลังจะระเบิดจู่ๆตาลุงก็โผล่มาทำให้ทหารเก่าคนนี้ต้องตกใจเพราะคิดว่าตาลุงตายไปแล้วทุกคนที่เห็นแบบนั้นก็รีบทำความเคารพเนื่องจากตาลุงคือหัวหน้าของพวกเขาที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เกิดเป็นจังใดสบายดีบอโอเคได้อยู่ในขณะเดียวกันที่บักเมที่ตอนนี้ก็ดันกวนตีนด้วยการสั่งให้ผู้กองเอาเครื่องขึ้นทั้งที่ทหารเก่าพวกนั้นยังไม่ทันได้ขึ้นมาบนยานเลยผู้กองก็เลยด่าบักเมเป็นชุดเป็นชุดแล้วบอกว่าถ้ามึงจะเป็นแบบนี้เขาจะไม่ทำตามที่ตัวเองสั่งแล้วนะจ๊ะบักเมก็เลยหงุดหงิดและใช้ปืนยิงใส่ผู้กองจนทำให้ผู้กองตายหาไปเฉยเลยเอาอะไรของมันวะแต่มันก็ซ่าอยู่ได้ไม่นานเพราะจู่ๆทหารเก่าพวกนี้ลากตัวบักเมมาที่ท้ายยานเพื่อจะให้มาเจอกับตาลุงที่มันทิ้งอย่างกับขยะเมื่อวันก่อนเอามาทำอะไรนี้แต่ตาลุงก็ไม่พูดอะไรและมองมันด้วยหน้าตาที่เย็นชาทำให้บักเมกลัวจนหัวหดและเยี่ยวแตกเยี่ยวแตนซะอย่างนั้นโล่งเลยกูนั่นแหละครับบักเมกับลูกน้องคู่ใจก็ถูกจับโยนออกไปจากยานเพราะดาวดวงนี้กำลังจะระเบิดจากนั้นตาลุงเย็นชาก็รีบพาทุกคนออกไปจากตรงนี้เพราะตอนนี้น้องแซนและเด็กๆอพยพขึ้นมาบนยานจนหมดแล้วทำให้บักเมและพระสหายระเบิดไปพร้อมกับดาวขยะและสลายหายกลายเป็นฝุ่นผงเขาเรียกว่าฌาปนกิจทั้งเป็นและพอเหตุการณ์ทุกอย่างได้จบลงทหารเก่าพวกนี้ก็ไร้ซึ่งคนคุมตาลุงก็เลยสั่งให้เพื่อนทุกคนตรงไปยังดวงจันทร์ทรินิตี้เพื่อจะให้น้องแซนและเด็กๆกลับไปยังดาวเกิดของพวกเขาเพราะที่ตาลุงพยายามทำทั้งหมดก็เพียงเพื่อต้องการจะสวัสดแกกับน้องแซนก็แค่นั้นจะให้ทำอะไรกูก็ยอมขอแค่ได้สวัสดแกก็พอแล้วแล้วเรื่องราวก็จบเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ